เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมD-ROYSERนะฮะแล้วเราก็อยู่กับเกม bleach brave soul อีกเช่นเคย วันนี้ก็พามาดู 3 ตัวละครเกิดใหม่ในวันที่ 28 นี้นะฮะ จะเกิดใหม่เป็นดาวแดงทั้งหมด 3 ตัวเลย หลังจากปรับดาวแดงแล้วก็ทำให้เก่งขึ้นแล้วก็มีลิงก์ที่ดีขึ้นนะ วันที่ 28 เดือน 8 ตอนบ่าย2โมงจะถูกปรับนะฮะ ชิโฮอินโยริจิแดงตัวแรกของเราเป็นร่างชายหาดนะ โยมทูตสังหารไร้สังกัดสาย SP 866 เลย แล้วก็ไม้ตายติดออนแรงนะฮะ มีลิงก์ของเดิมอยู่ลดคุณธรรมถ้าโจมตีแรง 12%แล้วก็ลิงก์ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะฮะ ความเสียหายถ้าโจมตีแรง 16%ก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับลิงก์นะ Ability ที่มีโอกาสได้ครับ ความเสียหายปกติ 20 ฮิตแรงบวก 1 ความเสียหายไม่ตาย 40 เวลาติดสถานะผิดปกติบวก 5 วินาที เมื่อศัตรูติดอ่อนแรงความเสียหายทั้งหมดบวก 20%ครับจำนวนหลบฉุกเฉินบวก 1 เพิ่มระยะหลบฉุกเฉินครับ แล้วก็ลดเวลาสถานะลดความเร็วหรือว่าไม่ติด slow 100% ก็สิ่งที่เพิ่มมาในดาวแดงนะฮะ ก็การเล่นเราก็ไม่ต้องหวังอะไรให้มันมาก หวังแค่ลิงก์ฮะ ลิงก์จะทำให้ ตัวที่เราเล่นหลักๆเนี่ยมันเก่งขึ้นนะฮะ ก็เอาดาวแดงมาเล่นแบบแก้ขัดได้ แต่ว่าผมไม่แนะนำให้เล่นระยะยาวนะ เพราะว่ามันไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้น อิโนเอะโอริฮิเมะมนุษย์ครับ ผู้สังหารมนุษย์สาย SP 870 เลยสูงมาก ไม้ตายไม่มีสถานะอะไรนะฮะ แต่ว่ามีโอกาสเล็กน้อยที่จะฆ่าศัตรูได้ครับ ลิงก์ของเดิมครับลดคุณทำแรง 12 แล้วก็ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ครับ ฟื้นฟู 16%เมื่อเข้า field Ability ที่มีโอกาสได้ครับ ขอบเขตปกติ 20 ครับ ตีปกติกว้างขึ้นนะ ความเสียหายถ้าโจมตีปกติ 20%ครับ โอ้โห ไม่มีความเสียหายแรงด้วย อันนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ ฮิตแรงบวก1ครับ ความเสียหายไม่ตาย 40 ลดค่าป้องกัน แต่มีลดค่าป้องกันนะ จำนวนหลบฉุกเฉินบวก1ครับ ลดเวลาสถานะลดความเร็ว 100%เมื่อพลังกายเต็มค่าพลังโจมตีทั้งหมดบวก 20%ก็คือไม่ติด slow อีกแล้วครับ เลือดเต็มแรง 20 ครับ มีฮิตแรงบวก1แล้วก็มีเลือดเต็มแรง 20 ครับ ก็พอดูดีพอดูได้ ไม่ถึงก็ดูดีแค่พอเล่นได้นะฮะ ถึงจะถูกปรับดาวแดงมาแล้ว แต่ก็ไม่ได้ work อะไรสักมากสักเท่าไหร่ แต่ก็มีลิงก์ที่โอเคอยู่ ลิงก์เล่นตามด่านได้ฮะ แต่ลิงก์สาย raid boss ไม่เหมาะนะสำหรับลิงก์นี้ โอเค ก็มาดูกันที่ตัวต่อไป ตัวต่อไป ก็เป็น ชิบะ คูคาคุ ก็เป็นญาติๆกับอิจิโกะเรานี่เอง นะฮะไร้สังกัด สังหารอารันคาสาย SP 862 นะฮะ 862 ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเนี่ย แต่ว่า critical มาเยอะอยู่ ulti มีโอกาสติดเหน็บชาครับ ลิงก์ความเสียหายแรง 20 แล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาคือเมื่อเลือดเต็ม skill แรงขึ้น 20% ลิงก์ของชิบะคือโคตรดีเลยครับ ลิงก์สีส้มนะ สาย SP ดีจัดๆเลยฮะ ability ที่มีโอกาสได้ครับ ขอบเขตถ้าโจมตีปกติ 20 ความเสียหายถ้าโจมตีปกติ 20 ครับ ฮิตแรงบวก 1 ความเสียหายไม้ตาย 40%เวลาติดสถานะผิดปกติบวก 5 วินาทีจำนวนหลบฉุกเฉินบวก 1 ครับ ลด cool time ถ้าไม่ตาย เอ้ย ลด cool time ถ้าโจมตีแรง 12%ครับ แล้วก็ ลดเวลาสถานะลดความเร็วหรือว่าไม่ติด slow 100% 3 ตัวนี้ไม่ติด slow หมดเลยนะฮะ แต่อยากจะบอกว่าลิงก์โคตรดีเลย ความเสียหายแรง 20 แล้วก็เลือดเต็ม skill แรงขึ้น 20 อ่ะ อันนี้คือแรงจริง เหมือนบอกความเสียหายแรงไปประมาณ 40%เลยสำหรับลิงก์ชิบะสีส้มนะ ตัวนี้ก็ถือว่าดีครับ โอเค ก็คงต้องฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ ฝากก็แวะมาบอกข่าวๆกันเท่านี้แหละ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะฮะสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ